คลิปนี้เกิดจากการรวบรวมข้อมูล และความคิดเห็นของผมบางส่วนครับ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Genshin Impact อยู่กับผมนิกจากตำรากอลิล่าสำหรับคลิปนี้มันจะเป็น อี พี ที่ สอง ของซีรีส์เจาะมือใหม่เข้าใกล้มือเก่า ซึ่งผมเองจะมาพูดถึงระบบกาชาครับ ไม่เป็นการรอช้าเราไปดูกันเลยครับ
ようこそ。目に映すわ。
ลำดับแรกเลยเกม Genshin Impact มันจะมีตู้กาชาให้เรากดอยู่ทั้งหมด สอง ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกก็คือแบบปกติ มันก็คือตู้กาชาถาวรสำหรับตู้นี้เราจะใช้เม็ดสุ่มสีฟ้าในการกดในตู้ถาวรสิ่ง ห้า ดาวที่ออก ก็จะเป็นพวกหลุดเรททั้งหลายยกตัวอย่างเช่นดีลุกจีนชี่ฉีเคอร์ฉิงโมนา รวมไปถึงดาบใหญ่วูฟ อามอสและอาวุธตระกูลสกายวาดครับ ตู้ที่ สอง มันจะเป็นตู้แบบปกติเหมือนกัน แต่มันจะเป็นตู้ของผู้เริ่มต้นสำหรับตู้นี้กด สิบ ครั้งจ่ายแค่ แปด เม็ดสีฟ้า และตู้นี้เราสามารถกดได้สูงสุดเพียงแค่ ยี่สิบ ครั้งครับสำหรับตู้กาชาของผู้เริ่มต้นสิ่ง ห้า ดาวและสิ่ง สี่ ดาวที่ออกมันจะออกเฉพาะตัวละครเท่านั้น และตัวละครที่ออกมันก็จะเป็นตัวละครยุคเก่าทั้งหมดตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ ยกตัวอย่างเช่น ห้า ดาวเราตัดเดย่ากับพี่ติ๊กออกไปได้เลย ส่วนตัวละคร สี่ ดาวแม้กระทั่งโรซาเรียและเหยินเฟยในนี้มันก็ไม่มีให้สุ่มครับ ในสายตาของผมตู้ของผู้เริ่มต้นมันเป็นตู้ที่ไม่เหมาะกับผู้เริ่มต้นมากที่สุดถึงแม้มันจะใช้จำนวนเม็ดสุ่มสีฟ้าน้อยกว่าตู้ปกติ แต่ประวัติการสุ่มของตู้เริ่มต้นมันจะแยกออกจากตู้ปกติ อย่าลืมนะครับตู้เริ่มต้นมันสุ่มได้สูงสุดแค่ ยี่สิบ ครั้ง ใช้เม็ดสุ่มสีฟ้าในการสุ่มทั้งหมด สิบหก roll เราเอาเม็ดสุ่มสีฟ้า สิบหก roll ที่จะสุ่มจากตู้นี้ไปสุ่มตู้ปกติดีกว่าครับ เราไปสะสมประวัติการสุ่มจากตู้ปกติ เพื่อไปรับการันตีสิ่ง ห้า ดาวจากตู้ปกติดีกว่าครับ มันไม่ใช่ทุกคนที่จะสุ่มตู้เริ่มต้น แล้วได้ ห้า ดาวมาภายใน ยี่สิบ roll โดยส่วนมากแล้ว ห้า ดาวเกมนี้มันจะมีโอกาสออกเยอะตั้งแต่ roll ที่ เจ็ดสิบห้า ขึ้นไป ถ้าเกิดตู้เริ่มต้นกับตู้ปกติมันนับประวัติรวมกัน ตู้เริ่มต้นที่ปรากฏมันก็จะกลายเป็นตู้เริ่มต้นของจริงครับ ประเภทของตู้กาชารูปแบบที่ สอง ก็คือตู้ limited ไม่ว่าจะเป็น limited อาวุธหรือ limited ตัวละครสำหรับตู้กาชาประเภทนี้มันจะมีอายุของมัน และมีสิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างประทับใจ ตู้ตัวละคร limited ห้า ดาวจะออกเฉพาะตัวละครเท่านั้น ถ้าเป็นตู้อาวุธ limited ห้า ดาวจะออกเฉพาะอาวุธเท่านั้นสำหรับ ห้า ดาวทั้ง สอง ตู้มันจะแยกเป็น สอง ประเภทอย่างชัดเจน ในส่วนของ สี่ ดาวทั้ง สอง ตู้นั้นมันจะมีโอกาสออกทั้งอาวุธและก็ตัวละครครับลำดับต่อไปเราจะไปพูดถึงการการันตี การันตีสำหรับเกมนี้มันมีอยู่ สอง แบบ แบบแรกคือการการันตีว่าจะออกสิ่ง ห้า ดาวหรือ สี่ ดาวในจำนวน roll ที่เท่าไหร่ ซึ่งแต่ละตู้มันก็บอกอย่างชัดเจนครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้รูปแบบไหนกดจำนวน สิบ ครั้ง เราจะกดทีละครั้งหรือกดทีเดียว สิบ ครั้งจำนวนครั้งที่ สิบ มันจะออกสิ่งสี่ดาวหรือสูงกว่าแน่นอน แต่มีวงเล็บนะครับ เมื่อออกปุ๊บนับหนึ่งใหม่ปั๊บสมมุติว่าเรากดตู้ตัวละคร limited ไป ห้า roll แล้ว roll ที่ ห้า สิ่งสี่ดาวมันออกพอดี เราจะเริ่มนับหนึ่งใหม่ตั้งแต่สิ่งสี่ดาวสิ่งนั้นออกไปอีก สิบ roll มันจะออกสี่ดาวหรือสูงกว่าใน roll ที่ สิบห้า แน่นอนครับ ส่วนการการันตี ห้า ดาว ตู้ปกติกับตู้ตัวละคร limited มันจะมีการันตีตรงจุดนี้เท่ากันคือ roll ที่ เก้าสิบ ส่วนตู้อาวุธ limited การันตี ห้า ดาวจะอยู่ที่ แปดสิบ roll ครับ แล้วมันก็เช่นเดียวกันออกเมื่อไหร่นับหนึ่งใหม่เมื่อนั้น สมมุติว่าผมกดหาอายาโตะและอายาโตะมันออกมาตอน roll ที่ สามสิบ ตัวละคร ห้า ดาวที่จะออกอย่างแน่นอนครั้งต่อไป เมื่อเรานับจำนวน สามสิบ roll ที่เรากดไปก่อนหน้านี้แล้ว ตัวละคร ห้า ดาวที่จะออกอย่างแน่นอนครั้งต่อไปคือจำนวน roll ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ การันตีรูปแบบที่ สอง ก็คือการันตีตรงปก การันตีตรงปกมันจะมีอยู่ในเฉพาะตู้อาวุธและตัวละคร limited เท่านั้น ซึ่งเราสามารถสังเกตได้ที่หน้าโปรไฟล์ของตู้กาชา ถ้าเรากดตู้กาชา limited ตู้นั้น แล้วสิ่งสี่ดาวหรือ ห้า ดาวออกมา มันไม่ตรงกับหน้าโปรไฟล์ เราจะเรียกสิ่งนั้นว่าหลุด rate ครับ แล้วเมื่อเราได้อาวุธหรือตัวละครหลุด rate มา สิ่ง ห้า ดาวหรือ สี่ ดาวครั้งต่อไป เราจะได้สิ่งที่อยู่หน้าโปรไฟล์แน่นอน และทุกคนจะสังเกตได้ว่าอาวุธสี่ดาวหรือตัวละครสี่ดาวที่อยู่หน้าตู้ มันไม่ได้มีเพียงแค่ตัวเดียวหรือสิ่งเดียว ในบางครั้งการที่เราจะกดหาสิ่งสี่ดาวหน้าตู้ ไม่ว่าจะเป็นตู้อาวุธหรือตัวละคร สิ่งสี่ดาวที่เราอยากได้อยากเปิดกลุ่มดาว บางครั้งมันก็ออกยากกว่าตัวละคร limited อีกครับ ในส่วนของตู้อาวุธ limited จะสังเกตได้ว่ามันจะมีอาวุธ ห้า ดาว อยู่บนหน้าปก สอง เล่ม และนี่ก็คือที่มาว่าทำไมมือใหม่สายฟรีห้ามกดตู้อาวุธ limited เพราะว่าอาวุธ limited เราต้องลุ้นถึง สอง รอบ ในกรณีที่เราไม่มีการันตี เราต้องลุ้นว่าไอออกอ่ะมันออกตรงปกหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดออกตรงปกมันเป็นตรงปกที่เราต้องการหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเป็นตรงปกที่เราต้องการก็ถือว่าดีไป แต่ถ้าเกิดไม่ใช่เมื่อไหร่กระอักเลือดเมื่อนั้น แต่ตรงจุดนี้มันมีตัวช่วยอยู่ครับ นั่นก็คือวิถีแห่งเทพสำหรับวิถีแห่งเทพผมขอไปพูดอีกทีตอนท้ายนะครับ หัวข้อต่อไปสิ่งที่แฝงอยู่และตัวช่วย ทุกคนเคยนับประวัติการกดกาชาหรือเปล่าครับ ตั้งแต่ ห้า ดาวล่าสุดยัน ห้า ดาวปัจจุบันจำนวนการกดกาชาของเราเราเสียไปกี่ roll โดยปกติผู้เล่นโชคดีปานกลางจะได้ ห้า ดาวมาในช่วงที่ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ roll ตั้งแต่ roll ที่ เจ็ดสิบห้า ขึ้นไปย้ำนะครับ ตั้งแต่ roll ที่ เจ็ดสิบห้า ขึ้นไปในตู้ปกติและตู้ตัวละคร limited ผู้เล่นหลายคนจะเรียกโซนนี้ว่า soft pity ซึ่งเป็นโซนที่สิ่ง ห้า ดาวมันจะมีโอกาสออกมากกว่าปกติ ส่วนในตู้อาวุธ limited soft pity มันจะอยู่ที่ roll หกสิบห้า ขึ้นไปครับสำหรับโซน soft pity มันไม่ได้มีเฉพาะสิ่ง ห้า ดาวอย่างเดียว เราได้อธิบายกันไปแล้วว่าการกดกาชาครั้งที่สี่ทางเกมมันจะการันตี สี่ ดาวหรือสูงกว่ามา แล้ว soft pity ของ สี่ ดาวมันอยู่ในช่วงไหนคำตอบก็คือมันอยู่ในช่วง roll ที่ แปด และ roll ที่ เก้า ครับ ยังไงก็ตาม soft pity มันไม่ใช่สิ่งที่ทางเกมระบุไว้อย่างชัดเจน soft pity มันก็คือผลทางสถิติที่มีนัยยะสำคัญ โดยมันมีผู้เล่นกลุ่มหนึ่งได้ทำการเก็บข้อมูล วิเคราะห์และก็สรุปผลออกมา และนี่ก็คือที่มาของ soft pity ตู้กาชาปกติ ตู้กาชาตัวละคร limited อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ขึ้นไป ซึ่งเราจะนับ เจ็ดสิบห้า นี้ตั้งแต่ ห้า ดาวล่าสุดที่ออกไป ถ้าเกิด ห้า ดาวคราวนี้ออกก่อน เจ็ดสิบห้า มันหมายถึงคุณโชคดี ออก เจ็ดสิบ สิบห้า หรือประมาณ แปดสิบ roll นี่คือพวกปกติ แปดสิบ roll ขึ้นไปจนถึงการันตีตรงนี้อย่าไปพูดถึงมันครับเดี๋ยวมันจะมาหาเราในส่วนของตู้อาวุธ limited ก็เช่นกัน หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ roll เรานับจาก ห้า ดาวล่าสุดที่ออกไป ห้า ดาวคราวนี้ออกประมาณนี้นี่คือพวกปกติถ้าอาวุธ ห้า ดาวออกก่อน หกสิบห้า คุณคือผู้โชคดีแต่ถ้าเกิดมันไปออกหลัง เจ็ดสิบ ขึ้นไปแล้วการันตีที่มีดันไปได้อาวุธ limited ที่เราไม่ต้องการทางช่องแนะนำให้คุณไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ครับสำหรับอาวุธ ห้า ดาว limited เมื่อก่อนมันเป็นสิ่งที่กดยากกดเย็นถึงแม้ว่าเราจะถือการันตีตรงปกอยู่แต่เมื่อเรากดได้ ห้า ดาวมาเราต้องมาลุ้นอีกว่า ห้า ดาวที่เราได้มามันตรงปกอันที่เราต้องการหรือเปล่าแต่ณปัจจุบันมันมีตัวช่วยตรงจุดนี้เพิ่มเข้ามาครับนั่นก็คือวิถีแห่งเทพหลักการง่ายๆเลยวิถีแห่งเทพตัววิถีเองจะให้เราเลือกอาวุธ limited ในตู้นั้นมาหนึ่งชิ้นเมื่อเรากดตู้อาวุธแล้วออกห้าดาวเป็นอาวุธชิ้นไหนก็ตามที่ไม่ใช่ชิ้นที่เราเลือกเราจะได้ค่าชะตามาหนึ่งแต้มเมื่อค่าชะตาที่ว่ามันครบสองแต้มอาวุธห้าดาวชิ้นต่อไปที่ออกย้ำนะครับว่าอาวุธห้าดาวชิ้นต่อไปที่ออกมันจะเป็นชิ้นที่เราเลือก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วเมื่อเราได้อาวุธห้าดาวชิ้นที่เราเลือกจากการสะสมค่าชะตาค่าชะตาที่เราสะสมไว้มันก็จะหายไปเลยครับสรุปก็คือเราจะได้อาวุธห้าดาวชิ้นที่เราเลือกแน่นอนในการสุ่มหาอาวุธห้าดาวครั้งที่สามครับ คำเตือนนะครับเราสามารถเปลี่ยนแปลงอาวุธที่เราเลือกได้ทุกเมื่อแต่การเปลี่ยนแปลงที่ว่านี้มันจะทำให้ค่าชะตาที่สะสมไว้เป็นโมฆะครับคำเตือนที่สองค่าชะตาไม่สามารถสืบทอดไปตู้อาวุธ limited ตู้ต่อไปได้ครับและสุดท้ายเพิ่มเติมก่อนจากลาตู้กาชา limited ทั้งหลายย้ำนะครับตู้กาชา limited ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นจำนวน roll ประวัติของมันแม้กระทั่งการันตีมันสามารถสืบทอดไปตู้ limited ประเภทเดียวกันในอนาคตได้ครับเผื่อใครไม่เข้าใจสมมุติว่าผมมีการันตีและผมกดหาอายาโตะ roll ที่ แปดสิบเก้า แล้วอายาโตะยังไม่ออกผมเลยน้อยใจอายาโตะไม่เลือกผมหนึ่ง roll ที่ว่านี้ผมจะรอเก็บไปกดตู้นาเวียและก็จะได้นาเวียมาเชยชมอย่างแน่นอนครับผมอธิบายไม่เข้าใจหรือเข้าใจผิดตรงไหนสามารถ comment ใต้คลิปได้เลยนะครับอยากจะเพิ่มเติมติชมหรือแชร์ประสบการณ์อะไรสามารถ comment ใต้คลิปบอกกันได้เลยนะครับผมพูดเร็วเกินไปพูดไม่ชัดไปบ้างก็ต้องขออภัยมาณคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เกิดจากการรวบรวมข้อมูลที่ผมหามาและก็บวกความคิดเห็นของผมเพิ่มเติมเข้าไปขอขอบคุณที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
お前たちはずっと恐れていた予言はすでに上演真っ只中ということだ。もしかしたらそれこそが君の正義なのかもね。